ปาดหมูพี่น้อง ในหน่วยมันอุ้ยหน่วยใหญ่ๆ แม่แรงจะครึ่ง ลา หลากแรงหมกคาหมกพาหมกพา กินแบบ กินแบบ สบายๆนะพี่น้องเนาะบ่ต้องยังมากมาย เป็นตอนนี่นี่ก็จับใส่ปากเลย ผู้รถไล่ไว้เหมือนเว้ย โอ้บอกว่าจะ นี่พี่น้องกินแบบสบายๆนะตุ๊ดๆๆสบาย อืม ปลอดสารพิษบ่มี ปุ๋ยเคมี
โอ้ยขับไปเลยกินขับไปเลย กินอะไรกินอะไรครับ แบบนี้กินอะไร อ้าว
อืม
ข้าจะหนัก กินอะไรกินอะไร กูกินได้ไหมที่วะ
มันจะไหนเว้ย
โอ้ย
แตกแตก
คันไปหัวผีน่ะมึง
ที่ตะขามแต่ อืม อืม หวาน
ตายเลย เสร็จเอาเอา ฮะ ไม่รู้ นี่คนโต๊ะใส่ ปืดเลย นี่โต๊ะ พักนะพักนะ เนี่ย
มากินปีกันปะ รถคอย